ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมช่างเบิร์ดนะฮะ ก็วันนี้ อย่างเมื่อกี้ ได้ลงเจอไปว่า ลงไปในเฟซว่าไอตัวมอเตอร์และแผงควบคุมมันเสียเนี่ยกองอยู่นู่น ทีนี้เราก็มาดูตัวสวิตช์ สวิตช์มือขวาด้านด้านคนขับ ตัวอื่นนี่ดูแล้ว ก็ไม่ได้มีรอยไหม้เหมือนตัวนู้น ตัวนู้นรอยไหม้เยอะมากครับ จากที่เช็ค ตัวนี้เช็คที่แผง ไม่มีไดโอดทุกอย่าง พวก เอส เอ็ม ดี อะไรพวกนี้คือคือเนี่ยอ่าคาปาอยู่ในสภาพที่ดีไม่ปูด กล้องซูมทีสิ อ่าไม่ปูด ตัวนู้นทั้งปูดทั้งแตกเลย คือช็อตหมดเลยตัวนู้นช็อตหมดทั้งวงจรครับ คาปาเสียหายหลายตัวซีเนอร์ไดโอด อ่าบางตัวก็บวมก็ไม่ไหวแล้ว ตัวนี้ได้อ่าจุดสังเกตของ ตัวนี้ก็จะมีจุดสังเกตนะฮะ อันนี้เป็นตัวหน้านี่จะเป็นปลดล็อกเปิดล็อก ก็จะมีเขี้ยวอยู่ อันนี้สี่ตัวนี้นะฮะจะเป็นกระจกหมดเลย สี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ฝั่ง ฝั่งคนขับฝั่ง คนนั่ง แล้วก็ด้านหลังคนนั่งด้านหลังสองตัว คือตัวอื่นเขาจะ เนี่ย ตัวอื่นเขาจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ คือขาหน้าสัมผัสเขาเขาเขายังดีอยู่ ครับอันนี้ ได้ยินไหมเอ่ย เนี่ยฮะขาหน้าสัมผัสก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่ฮะ อ้าวเฮียตัวนี้เสียไงเนี่ย มันเสียแล้วแหละของของเสียแล้วครับตัวนี้ อ่า ขาหน้าสัมผัสตัวนี้ก็จะสัมผัสทองแดงได้ดีอยู่ ก็ยังก็แก๊กเนี่ยยังก็แก๊กก็แก๊ก เวลาเราก็กิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลาเราเปิดปิด สวิตช์นะฮะ ส่วนตัวนี้เหมือนขาไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กพวกนี้มันหักไปแล้วครับมันลื่นเลย ลื่นเลยเมื่อกี้เพื่อนผมก็ก็ก็แกะออกมาดูแล้วเลย มีช่องดูอยู่แล้วก็แกะฝานี้ออกมาเพื่อนผมบอกว่า เหมือนก็ขามันหายไป พอขามันหายไปมันอาจจะไปช่วงที่มัน ใช้งานเราไม่รู้เนาะรถมันอยู่ข้างใน อาจจะไปอาร์คไปทำให้ มีการลัดวงจรเกิดขึ้นครับ ไฟมันไหลไปอย่างเดียวโดยที่เนี่ยแผงวงจรนี่ยังปิ๊งปิ๊งอยู่เลย แผงไฟมันไปอย่างเดียวเลยไฟไปไม่หยุดเลยไปที่ตัวนี้ ไหม้เพียบเลยเนี่ยครับเนี่ยดูตาเปล่าก็เห็นแล้วเนี่ยรอยไหม้หนึ่งจุด นี่กล้องไม่ซูม ชี้ให้ดูนะฮะซูมสิ นี่หนึ่งจุดสองจุดนี่จุดใหญ่เลยสองจุด แล้วเมื่อกี้ผมถอดดูด้านหลังนี้จะเป็นพวก ด้านหลังนี้จะมีพวก capacitor นะครับซีเนอร์ไดโอดรู้สึกจะเป็นตัวนี้ พัง ตัวนี้ยังไม่พัง คู่นี้ยังไม่พัง ส่วนอ่าตัว C ตัว C แล้วก็พวกไดโอดปกติคือไหม้หลายตัวครับนี่ตัวนี้ก็ไหม้ตัวนี้ก็เสียเสียยกเอาง่ายๆว่าผมว่ามีแค่รอด ไอ ซี ตัวนี้รอดอยู่ ใช้คำว่า ยกแผงเนี้ยพังหมดเลย ลามไปถึงตรงนี้ด้วยรอยไหม้เต็มเลย นี่ครับ เนี่ย เห็นเลยเนี่ยไหม้ไหม้ มันช็อตกันไปเลยครับเนี่ยถ้าถ้าเอาแว่นขยายจะเห็น เมื่อกี้ผมส่องกล้องขยายแต่ตรงนี้ก็ไหม้ คือช็อตช็อตทั้งไอ้ตัวนี้ช็อตหมดเลยครับคือคือพังไปเลย มันเป็น ตัว ควบคุมมอเตอร์ตัวนี้อีกทีครับตัวมอเตอร์นี่มันจะเป็นแค่ไฟเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมต่อตรงดูแล้วอ่ะมันหมุนอยู่ เวลาประกอบก็มันก็จะอยู่กันอย่างนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งมันไม่มีแยกขายเนี่ยคือปัญหา แล้วก็ถ้าต้องมาสั่งอะไร พวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมค่าแรงช่างเพราะว่าทำยากครับเป็นลักษณะ เอส เอ็ม ดี เอส เอ็ม ดี นี่จะทำยากมากครับ ค่าแรงก็จะแพงหน่อยซึ่งเอาจริงๆแล้วครับซื้อใหม่ก็ถูกแล้วครับซื้อใหม่ดีกว่าครับ ถูกกว่าให้ช่างซ่อม ยกเว้นว่ามันจะหาของไม่ได้ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เอ๊ะทำไมเรายัดไม่ลง เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือ อ่ะเนี่ยครับ เวลาซื้อมามันจะขายยกชุดแบบนี้เลยมันจะมาทั้งอย่างนี้เลยอันนี้ผมผ่าออกแล้วครับจริงๆแล้ว ไม่มีที่ให้แกะนะฮะไม่มีที่ให้แกะจะเห็นรอยรอยไหม้ รอยพลาสติกผ่าออกมาพิสูจน์ดูว่า มันเป็นยังไงบ้างเอ๊ะทำไมมันถึงพังเพราะถ้าเราไม่เปิดตัวนี้เราก็ คือขาไฟมันเล็กอะครับผมแหย่ไฟตรงลำบากเหลือเกิน ผมก็กลัวมันจะช็อตหนักไปกว่าเดิมผมก็เลย ยอมผ่าแล้วก็แกะตัวนี้ออกมา อันนี้ของ Vios ตัวแรกนะฮะใช้กับ ใช้กับออทิสได้ นี่ครับมันก็จะเห็นขั้วไฟซึ่งหลักการทำงานของมอเตอร์ตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลย แค่เรากลับขั้วไฟไปเฉยๆอ่าบวกอยู่นี่บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่มันก็เป็นหมุนไปอีกทางหนึ่งลบอยู่นี่เอ้ยบวกอยู่นี่ลบอยู่นี่มันก็หมุนไปอีกทางมันจะผ่านตัวนี้ครับ โดยโดยตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแผงแผงนี้จะเป็นควบคุมแล้วก็ผ่านจ่ายไฟมาตัวนี้ ผ่าน C แล้วก็ผ่านไดโอด ไม่ให้ไฟ ไม่ให้ไฟย้อนกลับผ่านไดโอดตัวหนึ่ง ข้างละตัว เออใช่ไดโอดไหมใช่สิไดโอดคือ ไปได้กลับไม่ได้ใช่ครับ นี่ผ่านเจ้าไดโอดคู่ตัวนี้ ไฟมันก็จะมาคู่อย่างนี้ตามลายวงจรปริ้น บวกลบเข้านี่ผ่านไดโอดตัวนี้ปุ๊บส่งไป ส่งไปที่ ขาไฟข้างหลังซึ่งมันอยู่ข้างหลัง ปั๊บ มันก็จะเป็นอันนี้บวกนี่ลบแต่พอมีสัญญาณ ว่าเรากดขึ้นมันก็ไฟบวกลบคู่นี้ก็จะจ่ายออกมาปุ๊บผ่านไปด้านหลังมันก็สลับตรงนี้มันก็จะสลับจากตรงนี้บวก ก็จะเป็นตรงนี้บวกแล้วก็ลบ แล้วก็จ่ายเข้าไปที่ ตัวนี้ มันจะทำให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ ก็คือทุกอย่างมันจะผ่านที่เจ้าตัวนี้ เนี่ยฮะ สาเหตุที่พัง เรียบร้อย แล้วก็จริงๆอ่ะ คือของเพื่อนอันนี้เป็นของเพื่อนผม มันเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยยังไม่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักเลยแต่ ไอตัวนี้พัง สวิตช์มือเนี่ยฮะ สวิตช์มือเราเนี่ย เนี่ยครับสวิตช์มือเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย สวิตช์มือเนี่ยพัง แล้วมันลัดวงจร มันลัดวงจรมันก็ปล่อยไฟไปนู่น รอให้ตัวนู้นพังไปด้วย ซึ่งตัวนี้มันพังก่อนอยู่แล้ว ลักษณะการเช็คเลยเสียบปลั๊กรู้เลยครับไฟสีเขียวนี่เนี่ย แอล อี ดี เนี่ยมันจะกระพริบมันจะไม่ติดค้าง มันมีสองลักษณะก็คือติดค้างกับ ยาว อันนี้มัน ไม่ติดค้างนะครับ ผมก็เลยว่า มัน เอามาเตือนกันนะครับว่า ถ้าสวิตช์มือเสีย อย่าชะล่าใจ เพราะ ถ้ามันไปอาร์คกันไฟมันเกิดช็อตหรือมันอาร์คกันอยู่มันส่งไฟไปไม่ไม่ ไม่ยอมหยุดเนี่ย เจ้าตัวมอเตอร์เนี่ย ก็จะไม่รอดด้วยนะครับ ครับงั้นฝาก ไว้เท่านี้นะครับ ฝาก เป็นความรู้แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็น ข้อมูลให้กับเพื่อนๆ เวลาใช้รถใช้อะไรก็จะได้ระวัง นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และความรู้กับเพื่อนๆนะฮะยังไงก็ช่วยช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ